ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ได้พามา เยี่ยมชมครับข้อของ คนหนุ่มนะครับเพิ่นได้ อ่า หันมาเลี้ยงว่านะครับ หันมาเลี้ยงว่าหันมา สนใจว่านะครับ นี่เพิ่นกำลัง นี่ครับหญ้าเพิ่นครับช่วง ครับสวัสดีครับ เป็นยังไงครับนี่ครับ ไอ้ว่าเฮาได้กินหญ้าอันใดครับเนี่ยครับนี่ครับใบรุ่นนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
นี่เฮา ช่วง นี่เป็นช่วงเอาหญ้าว่าบ่ครับ
เอาอันแม่นครับได้เวลาเอาหญ้างัว
อ
แต่ช่วงบ่ายๆเฮา
ืม อืม
ครับช่วงนี้ก็บ่ายบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็
อ๋อ อืมหญ้าเฮาช่วงนี้หญ้าแบบใดครับหญ้าเฮาออกดอกไปหรือว่า
หญ้าก็เริ่มเริ่มแก่ครับ
เอ่อ อ๋อ
เริ่มแก่จักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็เพิ่นก็เริ่มเขาสิออกแล้วเขาก็พากันเกี่ยวกันหลายแล้ว
หญ้าเริ่มแก่ อืม ครับ
หญ้าก็เริ่มแก่
ครับ
ครับก็สิ ก็กินตามแก่ครับมีอ่อนก็กินอ่อนแล้วมีแก่ก็กินแก่ครับ
อืม อืมอืม
แต่ว่าก็ไข่อยู่เพิ่นก็มาอยู่เพิ่นเพิ่นก็กินอยู่
เอาเลยไอ้ผมได้ข่าวว่าไอ้น้ำว่าเขามาใหม่สองโคมเป็นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับอันนี้เพิ่งเอาของมาใหม่ครับ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ไอ้หมูเก่าก็เอาออกไป
โอ้มุก
ครับ
มุกเก่าออกไปแล้ว
แม่นครับหมูเก่าเอาออกแล้วก็หมูใหม่ก็เอาเข้ามาใหม่
อืม
ครับ
นี่ครับว่าสองโคมเฮานี่ครับ เพิ่นได้ ง่ายบ้านวันนี้น้ำเขาไม่ครับสองโคม อ่าลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
ลูกลูกครูครับ
อืม
ลูกครู
นี่ครับ
ก็ถือว่าขยายฟาร์มครับขยายฟาร์มช่วงนี้
อืม
จากจากแต่ก่อนที่เฮามาจากแต่ก่อนที่เฮามาพอกันตั้งแต่แรกๆอะมัน
ครับ อืม
ก็มีอยู่สองแม่มีอยู่สองตัวครับ
ครับ อืม
ครับปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ก็เข้ามาอีกก็เพิ่มมาอีกเป็น สี่
อืม
เอามาอีกสี่ก็เป็นเจ็ดแล้วครับ
โอ้เลยครับท่านผู้ชม
ครับเป็นเจ็ดตัวแล้วครับ
อันนี้คือไอ้คนนมนะครับเพิ่นได้คลิปก่อนผมก็ได้มาสัมภาษณ์เพิ่นไปแล้วครับเพราะว่า เพิ่นเห็นว่า เลี้ยงแล้วเพิ่นมีความสุขนะครับเพิ่นก็เลยไปนำมาเขา มาใหม่อีกสองคนอ่ามาได้จักมือแล้วครับเนี่ย
ก็เพิ่งตอนนี้เพิ่งเข้ามาได้เมื่อวานนี่ครับ
อืม
ครับเมื่อวานนี่ทางเมื่อวานนี่ครับ
นี่ครับ ว่าที่
ก็เพิ่งปรับตัวครับว่าปรับตัวกำลังปรับตัวเขา
อืม ว่าปรับตัวครับเพิ่นบ่ได้ว่า
ครับกำลังปรับตัวเขาหากัน
นี่ครับ
เขาหาผู้เลี้ยงนั่นมันละครับงัวงัวกับผู้เลี้ยงว่าท่านเด็กเข้ากันปานใด
อืม
<laughs> กำลังเข้ากันอยู่ครับ
นะครับเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมครับว่าเพิ่นได้นำเขามาใหม่สองโคม
ครับลูกลูกผูวัดครับลูกผู
เอ่อลูกตัวผู้ครับ
ครับลูกลูกผูครับ
นี่เจ้าของคนคนนมนะครับ เพิ่นก็เลี้ยงมาแล้วนี่เพิ่นก็นำเขามาเรื่อยๆ อืมมีคนมาขอแบ่งขอย้ายบ้านเพิ่นก็
ขอแบ่งก็ครับก็
ปล่อยนะครับ นี่ครับ
ได้ราคากันกับปล่อยครับกับปล่อยกับบ่ได้
นะครับเพิ่นก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับบ่ได้แพงไว้ครับก็คือเฮาก็เลี้ยงเลี้ยงปล่อยเลี้ยง
อืม เฮาบ่ได้แพงบ่ครับ
ครับบ่ได้
อืม
ก็คือมักน้ำกันหรือว่ามักน้ำกันว่าว่าเออมักตัวนี้ก็อยากได้เอาไป
อืม
เอาไปเลี้ยงไว้หยังก็เออได้คุยกันได้ก็โอเคครับ
อืมนี่ครับ ว่าเฮาร่วมเบิดอยู่ขอกอยู่ฟาร์มมีจักตัวล่ะครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีเจ็ดแล้วครับมีเจ็ดตัว
เนี่ย ครับเจ็ดแล้วครับท่านผู้ชมครับเพิ่นได้นำมาใหม่นี่ครับ
มีเจ็ดตัว
กินหญ้า ลูกตัวผู้สองโคมอันนี้นำเขาไหม
ครับเป็นเป็นฟาร์มใหม่ครับฟาร์ม
นะครับ อืมฟาร์มว่าเป็นฟาร์มว่าต้นน้ำ
<laughs> กำลัง กับพ่ท่านถึงฟาร์มนะครับเป็นคอกไม้คอกไม้
อืมนี่ครับคว้าเพิ่นกับซ้ำนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนี่
ครับคอกไม้ครับอันนี้
เพิ่นสั่งเพิ่นเฮ็ดตามงบครับ
คอกไม้ เฮ็ดตามงบตามงบ
เออเพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดตามงบตามงบหน่อยก็เฮ็ดหน่อยครับนี่
เฮ็ดตามกำลังครับเฮ็ดตามกำลังครับ
กำลัง ครับบ่ได้ให้หรูหรานะครับเพราะว่าพ่ออยู่ได้นะครับเพราะว่า งบเฮาหน่อยทุนเฮาหน่อยเฮาก็เฮ็ดตามกำลังนะครับเออคอยขยับขยายเมื่อเฮาเอ่อเห็นช่องทางว่าเอออาชีพนี้เป็นอาชีพที่เฮา รักเฮาคอยมาขยับขยายไปเรื่อยครับนี่ครับ งัวก็คือกันครับนี่ เพิ่นก็เลยไปนำเขามาสองควมตัวผู้นะครับนี่ เพิ่นว่าเอามาเลี้ยงไว้ หลังจากเฮา ได้เก็บเกี่ยวเขาแล้วครับนี่ครับ
เก็บเกี่ยวเขาแล้วพอดีเขามีพื้นที่ พอได้เลี้ยงได้ปล่อยแน่นะครับ
อืม อืม
ได้เลี้ยงได้ปล่อยแน่
อันนี้คือการที่นำเขามาสองคมนี่คือการวางแผนอนาคตว่าต้องปล่อยช่วง เกี่ยวเขาแล้วได้เอามาเลี้ยงมันวะครับนี่
แม่นครับก็คือเพราะว่าต่อไปเขาก็สิมีพื้นที่พื้นที่เลี้ยงมากขึ้นนะครับ
อืม
จากที่เดี๋ยวนี้มันค่าติดเขาอยู่เนาะมันก็บ่มี
อืม อื ม
บ่มีพื้นที่ปานใด
อืมอืม
วันนี้เพิ่นเกี่ยวเขาแล้วก็สิมีพื้นที่เลี้ยงนะครับ
อืม ว่าก็จะได้กินอิ่มกินอ้วนเนาะ
แม่นครับ
อืมครับ
เอามาอีกตัวผู้ก็
นี่นี่คือแนวทางแนวคิดนะครับของคนหนุ่มเพิ่นว่า อาชีพนี่เพิ่นว่าโอ้มักแห้งเหรอครับเพิ่นว่าถิ่มบ่ได้เลยนะครับคืออาชีพเกษตรกรเลี้ยงวัวเพิ่นก็
ตัวผู้ก็เลี้ยงไว้ถ้าคุ้น
อ่า ศึกษามาแล้วล่ะครับอันนี้ก็เป็นป่ากล้วยปลูกบักฮวงบักมี่บักเขียไปนะครับนี่คือศึกษานะครับเป็น แนวความคิดของคนหนุ่มนะครับ นี่ครับ นั่นก็เป็นลูกผู้คู่หนึ่ง เอามาอยู่น้ำเอามาพัฒนาเอามา เลี้ยงนะครับนี่ ครับท้ายคลิปผมอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับเกี่ยวกับราคางัวเรือว่าการ เลี้ยงงัวเลี้ยงแบบใดเฮาสิอยู่ได้นะครับนิดนึงครับ
อ่าที่ผมไปที่ผมนำเขามานี่ราคางัวกับช่วงนี้ที่มันถือกันเนาะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าช่วงนี้มันงัวมันถือกันแล้วงัวค่อนข้างที่จะหลาย
อ๋อ ครับ
ก็ คือ ผมก็อยากแนะนำว่าให้ ยังได้ก็ลดต้นทุนไว้ซะก่อนครับ
อืม
ครับ ก็คือเฮาเฮาเฮาก็เฮ็ดตามกำลังไปซะก่อนอย่าว่า
ก็ซื้อ ซื้อมาเก็บช่วงว่าบ่ทันแพง
แม่นครับแม่นครับก็อาจจะผู้ใดมีทุนแหน่ก็เฮาก็ควรจะอาจจะซื้อเก็บเข้ามาไว้ก็ดีคือกันครับ
อืม อืมครับ
ซื้อ ครับไว้ถ้าไว้ถ้าปล่อยยามที่มันเป็นราคาจั่งซี้
ครับ
ครับก็สิดีเกษตรกรก็สิอยู่ได้
อืม
ครับ
นี่ครับฟังนะครับท่านผู้ชมครับเพิ่นว่าช่วงนี้ราคางัวก็ยังบ่ทันได้ขึ้นหลายนะครับ ก็เลยเก็บเข้ามาไว้นะครับนี่ครับครับท้ายคลิปนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ